ไปสัมภาษณ์สด อยู่ในประวัติศาสตร์ของการเมืองเมืองไทยโคราชนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่สมัครสสนครราชสีมา สิบหก เขตนะครับ ครบเลย ยิ่งกว่างานวัดอีกคนเยอะกว่างานวัดนะครับ บรรยากาศในการรับสมัคร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาทั้ง สิบหก เขต สถานที่รับสมัครที่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนครราชสีมา วันนี้เป็นวันแรกที่เปิดรับสมัคร นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันว่า จะมีการจับสลากกันหรือว่าตกลงกันได้นะครับ คนเยอะครับ เยอะยิ่งกว่างานวัด เยอะกว่าทุกๆสมัยนะครับ แสดงว่าคนสนใจการเมืองเยอะคนโคราชนี่ เริ่มสนใจการเมืองแล้ว เมื่อปีที่แล้ว สมัยที่แล้วดีกว่า สมัยที่แล้ว สมัยที่ผ่านมา คนไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ รถก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้ สมัครที่ ตึกชาติชายฮอลล์สนามแปดสิบพรรษา แต่ปีนี้คนสนใจการเมืองเยอะครับ หนาแน่นเลย ยิ่งกว่างานวัดเลยครับ รถหาที่จอดไม่ได้นะครับ ผมยืนยันนะครับ ไปตรวจเทปได้นะครับ คนเยอะจริงๆ รถก็เยอะนะครับ แสดงว่าคนไทยเริ่มสนใจการเมือง และคนโคราชเนี่ย มีสสอันดับสองรองจากกรุงเทพมหานคร สิบหก เขต คนเริ่มสนใจการเมืองอย่างนี้ดีครับ เพราะว่า จะได้มีคนมาลงคะแนนเยอะๆ มากๆ เกลี่ยกันไปนะครับ มืดสักนิดครับ แสงไม่มีบางมุม รู้สึกชาวโคราชนะครับ สมัยนี้นะครับ การสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนครราชสีมา สิบหก เขตด้วยกันนะครับ คนหนาแน่นครับ คนหนาแน่นมากยิ่งกว่างานวัดอีก รถไปหาที่จอดไม่มีผมกล้ายืนยัน แสดงว่าเขาสนใจการเมืองมากแล้ว คนโคราชนะครับ มันเป็นผลดีกับผู้สมัครนะครับ ถ้าสนใจการเมืองเยอะๆอย่างนี้นะครับ ได้พิจารณาว่าใครดีใครยังไงเป็นยังไงใครทำงานไม่ทำงาน นะครับ ที่ผ่านมาล่าสุด ไม่ได้เยอะขนาดนี้ผมยืนยันนะครับ ดูในเทปผมได้เลยนะครับ ช่องสำนักข่าวพลเรือน สมัยที่แล้วคนไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับรถก็หาที่จอดเยอะแน่นเลย
เขตเลือกตั้งที่ผู้อำนวยการประจำเขตได้ดำเนินการจับฉลากเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอให้ท่านเตรียมที่จะไปยื่นเอกสารใน step ที่หนึ่งนะคะ ยื่น ไม่ถือว่าเป็นหมายเลขของผู้สมัคร หมายเลขของผู้สมัครก็คือหมายเลขที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งได้ออกใบรับใบสมัครให้กับผู้สมัครเรียงลำดับตามที่ได้รับสมัครนะคะ ในกระบวนการในการจับสลากครั้งนี้เป็นการเรียงลำดับการยื่นใบสมัครของผู้สมัครเพียงเท่านั้นนะคะ หากใครตรวจสอบคุณสมบัติตรวจสอบเอกสารแล้วไม่ถูกต้อง และผู้อำนวยการเขตได้คืนใบสมัครให้กับ ขณะนี้ขบวนการขั้นตอนการจับสลากนะคะ เสร็จเกือบจะทุกเขตเลือกตั้งแล้วนะคะ ตอนนี้ผู้สมัครกำลังไปยื่นเอกสารใบสมัครณ step ที่หนึ่งค่ะ